พื่อนคะเพื่อนๆเคยรู้สึกผิดไหมคะ และการที่เราอะรู้สึกผิดอะค่ะ มันจะรู้สึกว่าการผิดของเราอะคูณสองทุกทีเลยอะค่ะ มันรู้สึกว่าเราอะผิดมากๆเลย ในเรื่องของตอนแรกที่เราคิดเราก็ผิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วพอเวลาเราลงมือทำมันก็ยิ่งผิดอีก แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะออกจากความผิดยังไง แล้วเราก็ยอมรับอะค่ะว่าโอเคเราผิดเราผิด แล้วเราก็โทษตัวเอง โทษโทษโทษจนลืมให้อภัยตัวเองอะค่ะ แล้วก็ลืม แล้ววิธีที่จะหลุดจากพันธนาการของการรู้สึกผิดสองเด้งเนี้ยนะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ ให้กลับมาขอบคุณเรานะคะ แล้วก็การขอบคุณเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการหลุดพันธนาการของการรู้สึกผิดค่ะ และยิ่งเราขอบคุณตัวเราเองบ่อยๆอะค่ะ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเราเองผิด แล้วถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเองผิดแล้วมันไม่หลุดสักทีอะค่ะ เราจะคาใจอะแล้วมันจะเป็นปัญหาที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราจะแก้มันยังไง แต่ถ้าเรารู้ตัวเราก็รีบแก้ตอนนั้นเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ และเราจะแก้สถานการณ์นั้นไปตลอดกาลเลยค่ะ Love love.